สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูยากิโซบะผัดซีอิ๊วค่ะ วันนี้ใช้เป็นเส้นโซบะนะคะ และวันนี้นะจะเอามาทำผัดซีอิ๊วที่อร่อยมากๆเลย อยากรู้ไหมคะว่าทำยังไงวัตถุดิบมีอะไรบ้างค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือต้นคะน้าค่ะ ก็คือใช้เป็นคะน้านะคะ ตรงที่ส่วนเป็นเปลือกแข็งๆนะคะ ก็ลอกออกไปก่อนค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นค่ะ หั่นแล้วก็นำไปล้างน้ำ วันนี้เราใช้คะน้าถึง 3 ต้นเลยค่ะ หั่นให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็นำไปล้างค่ะนำไปล้างเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเตรียมตะแกรงเพื่อให้คะน้าสะเด็ดน้ำด้วยนะคะ เวลาผัดซีอิ๊วของเราจะได้ไม่แฉะค่ะนำไปล้างนะคะ แล้วก็นำทิ้งไว้ในตะแกรงแบบนี้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งในการผัดซีอิ๊วไม่ให้แฉะค่ะ ต่อไปค่ะ เนื้อสัตว์วันนี้จะใช้เป็นเนื้อไก่ในส่วนของอกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ เนื้อไก่ในส่วนไหนก็ได้ค่ะ แล้วขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาหั่นเนื้อไก่กันก่อน ปริมาณวันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ 2 ขีดหรือว่า 200 กรัมค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือกระเทียมใช้กระเทียมจีนก็ได้กระเทียมไทยก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ 7 กลีบค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็ตำให้บุบๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นไข่ไก่ ไข่ไก่ใช้ 2 ฟอง แล้วก็ตอกใส่ถ้วยรอไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมให้สีเหลืองๆสวยๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราใส่เนื้อไก่ลงไป จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้เนื้อไก่ของเราสุกก่อนค่ะ และเนื้อไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครชอบเป็นไข่เป็ดก็สามารถที่จะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่เส้นโซบะลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ต่อไปเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ เราก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสหอยค่ะ อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะวันนี้ก็คือผัดซีอิ๊วนั่นเอง จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ เคล็ดลับก็คือเราล้างคะน้าแล้วก็ทำให้คะน้าเนี่ยสะเด็ดน้ำนะคะ เมื่อคะน้าเนี่ยสะเด็ดน้ำแล้วเวลาผัดมาเนี่ยใส่ในตอนท้ายผัดซีอิ๊วของเราก็จะไม่แฉะค่ะ และคะน้าก็เป็นอะไรที่สุกง่ายมากๆ ผัดสักแป๊บหนึ่งค่ะ กบไปกบมาสักแป๊บหนึ่งคะน้าก็สุกแล้วค่ะ และนี่เห็นนี่ก็คือคะน้าได้สุกเรียบร้อย ผัดซีอิ๊วก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สค่ะ และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยากิโซบะผัดซีอิ๊วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ